ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวประจำตัวโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับก็ต้องบอกว่าคุณจะมีโชคดีนะฮะเกี่ยวข้องกับการกระทำที่คุณดำเนินไป นะฮะดาวตานุเนี่ยคือดาวสังขารเนี่ยกิจกรรมใดๆที่ทำนะฮะก็จะก่อเป็นผลประโยชน์นะฮะเป็นลาภผลให้กับดวงชะตาได้นะฮะตั้งแต่นี้นะตั้งแต่ดาวคานยกนะฮะเป็นดาวแห่งกิจกรรมนะฮะคุณจะมีกิจกรรมทำเพิ่มมีกิจกรรมมากขึ้นมีกิจกรรมที่ทำส่วนตัวด้วยนะฮะ ด้วยความหมายของดาวพระอังคารอยู่จุดนี้เนี่ยนะครับ แปลว่าอาจจะมีการปะทะด้วยมีการทะเลาะนะฮะ มีเรื่องหุนหันมีเรื่องโมโหนะฮะเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะมีเหตุการณ์ให้คุณต้องใส่อารมณ์ออกไปนะฮะ นะระวังการปะทะนะฮะให้มากรีบเดินหนีเพราะมันจะมีคนมาทำให้คุณโมโหและใจร้อนบางครั้งก็อาจจะมีคนมาโมโหใส่คุณด้วย ดาวเจ้าเรือนอริอยู่จุดกลุ่มจุดเกิด บางท่านจะเกิดคดีความเกิดอุปสรรคเกิดเรื่องอึดอัดบ้างนะครับ หรือว่าแปลว่าคุณจะได้บางคนเนี่ย จะมีเรื่องให้คิดเรื่องหนี้นะฮะ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่า ระวังเป็นในเรื่องของจริงๆอ่ะถ้าดาวอริกุมจุดเกิดเนี่ย ถ้าคุณเป็นนักแก้ปัญหานะฮะคุณทำงานด้านวิศวกรรมวิศวกรนะฮะวิทยาศาสตร์งานช่างทุกประเภท เปิดร้านรถคาแคร์นะครับหรือเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรโลหะทุกประเภทมีมุมที่ดีร้านตัดผมชายก็ได้ นะจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นกับงานของคุณได้ในช่วงนี้ แต่ในช่วงอังคารยกดาวอาทิตย์เนี่ยยังเป็นจุดวินาศแต่บางคนย้ายงานเปลี่ยนงานนะ ครับแต่หลังวันที่17เนี่ยอาทิตย์ยกทับชะตานะฮะ17พฤศจิกาไป1เดือนเนี่ย อาทิตย์ชับชะตาเนี่ยไปร่วมกับดาวอริ มันแปลว่าช่วงนี้คุณจะแต่งกับงาน นะคุณจะได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆคุณจะคิดเรื่องงาน นะฮะ วิถีชีวิตผูกติดไปกับงานดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวอริเนี่ยมันแปลว่าเกิดศัตรูในวงการในวงงานมีคนไม่พอใจในสิ่งที่คุณทำ มีคนมาก้าวก่ายในชีวิตคุณมีคนเอางานบางมา แบบไม่อยาก ทำอ่ะ นะมาให้คุณทำนะฮะที่ไม่ใช่หน้าที่หลักของคุณมาให้คุณทำมีคนมาขอคำปรึกษาคุณด้วยแล้วก็คุณจะให้คำปรึกษาได้ดีด้วย อาจจะแปลอย่างหนึ่งว่านะฮะเป็นช่วงที่จะมีศัตรูในวงการหรือมีคนมาก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของคุณอย่างนี้ก็ได้ นะครับ จะมีการทะเลาะกับใครเพราะเรื่องงานด้วยนะฮะจะแปลอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้เนี่ย จะได้รับเครื่องรางได้วัตถุมงคลนะฮะได้ไปยังที่เก่า ที่เคยไปมาแล้วก็ได้หรือบางท่านจะได้ไปวัดอยู่ดีๆได้ฟังธรรมฟังเทศน์ละแวกบ้าน ละแวกที่อยู่อาศัยเนี่ย มีการปฏิบัติพิธีกรรมบางอย่าง อยู่ดีได้ฟังธรรมฟังเทศนะขี่รถเข้าไปในวัดในโบสถ์ในศาลาก็ได้นะ ในดวงดาวเนี่ยนะฮะ ดาวลาภะยังทับดวงคุณอยู่นะราศีพิจิก ก็คือว่า เนี่ยตั้งแต่วันที่15เนี่ยคือมีดาวพุธยังไม่ย้ายไปไหนนะครับ ทับดวงไปจนถึงวันที่24นะฮะแสดงว่าบางท่านก็มีโชคลาภได้ถูกหวยได้รางวัล ซื้อหวยให้เสี่ยงเลขอายุเรา เลขเกี่ยวกับตัวเราอะ อายุย่างอายุเต็มพศเกิดวันที่เกิดนะฮะเลขรถเราเลขบ้านเราก็ว่ากันไป นะครับก็ได้ผลประโยชน์ได้ลาภผลนะฮะจะมีการสื่อสารการติดต่อมากขึ้นบางท่านเดินทางใกล้ๆนะฮะ เกิดขึ้นโดยเฉพาะหลังวันที่17เนี่ยไป1เดือนเนี่ยอาจจะได้เดินทางไกลนะครับเพราะเรื่องงานก็ได้หรือว่าได้เดินทางไกลกระทันหันก็ได้ มีเรื่องให้ร้อนที่นั่ง กล้ามเนื้ออาจจะอักเสบเลือดตกยางออกได้ง่ายนะในช่วงอังคารอยู่จุดนี้นะฮะ ไปจนถึง26ธันวาคม นะฮะเตะนุ่นชนนี่ถ้ามีแผนทำฟันฉีดเจาะแก้ดวงในช่วงนี้ ทีนี้เนี่ยมาดูกัน อาทิตย์ยังเล็งเงินการเงินการทองยังไปได้นะยังไปได้นะฮะเพราะเป็นราชาโชคแต่ว่ามันพักเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ นะ ในช่วงนี้เนี่ยมีดาวศุกร์อยู่จุดลาภะได้โชคจากต่างเพศได้โชคจากเพศตรงข้ามนะครับ อธิษฐานจิตขอพรดีนะในช่วงนี้ นะฮะบางท่านเนี่ยได้โชคลาภในที่ลับนะฮะมีเรื่องลับลมคมในเกี่ยวกับผลประโยชน์บางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะได้โชคเพราะต่างเพศก็ได้มีต่างเพศเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศเลขอายุแฟนอายุคนรักนะฮะให้โชคก็ได้บางท่านจะมีตัวเลือกเนื้อหอมมีเสน่ห์ แต่ระวังทะเลาะกันแล้วกันเพราะว่ากับคนใกล้ตัวก็ได้นะครับ ทะเลาะปะทะเนี่ยนะฮะจะเกิดขึ้นได้นะฮะเพราะว่าอังคาร ทับดวงอยู่เนี่ยนะครับ แต่คุณจะมีพลังงานในชีวิตมากขึ้นจะมีเหตุการณ์ให้คุณใช้กล้ามเนื้อใช้แรงและก็ขยันขันแข็งมากขึ้นด้วยนะฮะพลังงานชีวิตจะสูงขึ้นนะครับ และก็จะเนื้อหอมมีเสน่ห์นะครับมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับราศีพิจิก ดาวศุกร์ยังอยู่ในมุมดีแสดงว่าการเงินก็คงไม่ขาดนะเพราะว่าวันที่24ดาวลาภะก็จะทับ เข้าไปเรือนการเงินนะ ก็ผลประโยชน์ทางการเงินก็จะเข้าท่านใดที่รอเงินจากต่างประเทศรอเงินมรดกรอทรัพย์สินมรดกมีโอกาสได้มา ไม่เช่นนั้นคุณจะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราคนใกล้ตัวนะฮะหลังวันที่24ไปเนี่ยไปจนถึงวันที่7แต่2เดือนสุดท้ายเนี่ยราศีพิจิกเนี่ยนะตั้งแต่วันที่15ไปเนี่ยนะ ปลายปีเนี่ยก็มีโอกาสได้รับผลได้ผลประโยชน์นะฮะ ได้เงินนะฮะเข้ามาใช้ในช่วงต้นปีนะครับเพราะว่าดูจากมุมดาวแล้วเนี่ยดาวศุกร์ก็มาโคจรในมุมที่ดีนะครับในตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับ แล้วก็บางท่านเนี่ยปลายปีเนี่ยจะมีรักลับๆบางท่านเนี่ยจะมีรักออนไลน์นะครับหรือ แฟนคุณจะมีเรื่องปกปิดคุณบางคนเจอคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามานะเพราะว่าหลังวันที่1ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรอยู่ในจุดวินาศแปลว่าจะมีเรื่องลับๆหรือจะมีเรื่องลับลมคมใน นะฮะเกิดขึ้นกับต่างเพศหรือแฟนคุณจะมีเรื่องโกหกคุณปกปิดคุณหรือคุณจะมีเรื่องปกปิดแฟนนะฮะ มีเรื่องลึกลับซับซ้อนเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับความรักนะฮะ เกิดขึ้นบางท่านเจอรักลับๆอ่ะนะฮะ มีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามา ก็ลักษณะของดาวเนี่ยนะครับ ราศีพิจิกเนี่ยดาวพฤหัสยังอยู่ในมุมไม่ค่อยดีนะเป็นดาวเงินอยู่ในมุมอริแต่เป็นราชาโชคแสดงว่ายังได้มานะครับแล้วก็ มันอาจจะมีเรื่องให้เสียเงินนะฮะมีสิ่งมาริดรอนได้บ้างนะครับ แต่ว่าปีหน้าจริงๆนะดวงหน้าน่าจะสวยนะเพราะพฤหัสเล็งดวงชะตานะฮะ ช่วงนี้ดาวมฤตยูก็เล็งดวงชะตาจะมีเรื่องเก็บกดกดดันบ้างนะครับ ราหูอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยให้ระวังเรื่องบริวารด้วยนะไป18เดือนนี้นะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยดวงคนเราไม่เหมือนกันต้องหาโหรหานักโหราศาสตร์ที่เขาศึกษาจริงจังมาเช็คดวงชะตานะครับนะเพราะนั้นแล้วใครที่มีอุปสรรคเยอะนะราศีพิจิกนะฮะมีปัญหามีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆนะครับผมมีเนี่ยมาเครื่องรางหนึ่งมาแนะนำนะเป็นเครื่องรางโบราณเป็นเครื่องรางชั้นสูงนะ นี่คือสิงห์นะโมพุทธายะนะฮะ เป็นเครื่องรางโบราณนะฮะปลุกเสกตามตำราโบราณตามหลักพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นรูปหล่อนะฮะซึ่งมีใต้ฐานจะเขียนอักขระยันต์นะฮะชั้นสูงนะฮะเขียนคำว่านะแล้วก็จะมีอุณาโลมนะฮะอยู่ด้านบนนะซึ่งเป็นตัวแทนของยันชั้นสูงนะครับ นะก็ขลังมากนะครับอันนี้คือมีความเชื่อว่าเมื่อบูชาสิงห์เนี่ยนะฮะ นะโมพุทธายะเนี่ยก็จะขจัดปัดเป่าอุปสรรคทุกด้าน การงานการเงินความรักสุขภาพ นะฮะนะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นเครื่องรางโบราณนะครับ นะก็เอาไปห้อยคออย่างนี้ได้อัดกรอบห้อยคอเลี่ยมทองได้นะหรือใส่ถุงกระเป๋าสตางค์ก็ได้กระเป๋าเสื้อได้นะครับเหน็บได้ นะอันนี้ก็พกติดตัวนะ ครับอันนี้คือสิงห์นะโมพุทธายะนะครับ นะก็มีคาถาให้ท่องนะ 5-6 คำนะสำหรับท่านที่บูชานะครับ นะก็จริงๆเนี่ยจะเสริมในเรื่องของอำนาจบารมีด้วยนะฮะแล้วก็จะเสริมในเรื่องของนอกจากขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายแล้วเนี่ย ยังจะเสริมในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองจะมีกินตลอดชาติเนื่องจากพญาราชสีห์เนี่ยเมื่อหิวเมื่อไรเนี่ยนะฮะก็ได้ กินได้ตลอดนะครับ นะคนเก่งขามนะมีตบะเดชะนะฮะเสริมขั้นตำแหน่งนะครับ นะก็เสริมโชคลาภด้วยแต่ว่าก็ท่านใดอยากได้ก็รีบนะมันก็จะมีจำนวนจำกัดนะครับลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะนะครับสิงห์นโมพุทธายะ นะครับ นะก็วันนี้สวัสดีครับ